ถ้ามองภาพรวมในปี 68 นะครับผมว่า factor ที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มีความไม่แน่นอนนะครับหรือมีความผันผวนเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับเริ่มตั้งแต่ประเด็นในต่างประเทศเลยนะครับเราก็เรื่องของตัวนโยบายนะครับของท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า มีการประกาศเอาไว้เยอะนะครับก่อนที่จะได้รับการเลือกตั้งนะครับพอหลังมาปุ๊บเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าช่วงต้นๆนะครับจะมีอาการแบบผ่อนคลายหน่อยนะครับรู้สึกว่าไม่น่ากลัวแต่ว่าพอผ่านมาระยะหนึ่งนะครับก็เริ่มเห็นการประกาศแล้วนะครับมีเรื่องของตัวตั้งกำแพงภาษีใช่ไหมนะครับกับทั้งแคนาดาเม็กซิโกแล้วก็จีนนะครับซึ่งเราก็มองว่าภาพของตัวกำแพงภาษีซึ่งจะนำไปสู่ trade war เนี่ยเทรนด์มันคือขยายวงมากขึ้นนะครับทีนี้พอมองกลับมาที่บ้านเรานะครับ Impact มันก็มี2มุมแหละนะครับสมมุติว่าถ้าเรามีความเสี่ยงนะครับต่อการที่จะถูกตั้งกำแพงภาษีเนี่ยนะครับถ้าเราโดนนะครับก็แปลว่า Export เราเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นอะไรที่โดน Impact ใช่ไหมครับแล้วอีกมุมหนึ่งนะครับถ้าจีนโดนนะครับโอกาสที่สินค้าที่ผลิตในจีนซึ่งต้นทุนต่ำเนี่ยมันก็อาจจะไหลมาที่บ้านเรานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องดูว่าแนวทางในบ้านเราเนี่ยจะรับภาพตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับทีนี้นะครับถ้าดูเป็นในส่วนของตัวตลาดหุ้นนะครับเรามองเรื่องตัวกำไรบริษัทจดทะเบียนนะครับก็ต้องบอกว่าฐานกำไรนะครับในช่วง ปี 67 ที่ผ่านมาเนี่ย EPS นะครับแทบจะไม่มีการเติบโตเลยนะครับพอมาถึงปีใหม่นะครับปี 68 ตรงนี้เนี่ยนะครับถามว่าโตไหมในเบื้องต้นนะครับที่คาดการณ์กันไว้เนี่ยน่าจะโตประมาณสัก 11% นะครับแต่ถามว่ามี downside ไหมก็ต้องตอบว่ายังมีโอกาสนะครับที่จะเห็น downside อยู่บ้างเหมือนกันนะครับส่วนอีกเรื่องนึงนะครับผมมองว่าที่สำคัญก็คือว่า ระดับความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะครับถ้าเราไปมองผ่านเรื่องของตัวมูลค่าการซื้อขายซึ่งตอนนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะบางเนี่ยนะครับผมว่าอันนี้นะครับก็เป็นอะไรที่เป็นอุปสรรคนะครับในการฟื้นตัวของตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับหุ้นบ้านเราไม่ใช่เพิ่งลงนะครับเราลงมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับไอ้การที่เราลงมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันทำให้ความถูกนะครับของจำนวนบริษัทในบ้านเราเนี่ยมันมีค่อนข้างจะหลายมิติเลยนะครับเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเราไปดูเรื่องของ valuation เนี่ยนะครับถ้าจะไปดูหุ้นที่ price to book value นะครับ1เท่าลงมานะครับต้องบอกว่าเราสกรีนจากหุ้น705บริษัทเนี่ยนะครับมี480กว่าบริษัทนะครับซึ่งปรากฏว่า price to book value เนี่ย1เท่าลงมานะครับซึ่งมันก็เป็นตัวบอกนะครับว่าที่โซนตรงนี้นะครับราคาหุ้นหลายตัวเนี่ยมันถูกมากนะครับแล้วเราไปทำ indicator ไปเช็คดูอีกมุมหนึ่งนะปรากฏว่า ในช่วงที่วิกฤตนะครับอย่างเช่นตอนที่โควิดนะครับตอนที่เรายังไม่มีวัคซีนนะครับเรายังไม่รู้จักมันดีเนี่ยว่าโควิดมันคืออะไรเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเราถูกกดลงไปแรงมากเลยนะครับถือว่าวิกฤตตอนนั้นนะครับถ้าดูในเซ็ตร้อยนะมีหุ้นที่ต่ำกว่า book value คือ1เท่าลงมาเนี่ยนะครับ ประมาณ 41% ในเซ็ตร้อยนะครับแล้ว ตอนนี้ในเซ็ต100มีประมาณ 40% นะครับที่ price to book value 1 เท่าลงมา ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็บอกว่ามันเป็นความถูก ทีนี้มันมีเรื่องของความถูกอยู่นะครับแต่ว่า uncertainty กับความไม่มั่นใจก็ยังรบกวน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้หุ้นเนี่ยขยับตัวขึ้นได้ยากนะครับทีนี้ขยับได้ยากเสร็จปุ๊บเนี่ยทำไงนะครับเราก็บอกว่ามันน่าจะเป็นลักษณะของการที่ค่อยๆทยอยซื้อสะสมแล้วก็รอนะครับจะหวังว่าซื้อปุ๊บขึ้นปั๊บเนี่ยผมมองว่า ค่อนข้างจะยากมากครับ